ไม่เสียเวลาครับมาเริ่มกันด้วยควิสเกมกับคำถามทางวิทยาศาสตร์ของเรากันก่อนเลยเดี๋ยวมาดูครับว่าสิ่งของที่จะมาท้าทายน้องๆในวันนี้จะเป็นอะไรครับ
เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับเห็นอะไรกับอุปกรณ์ของเราบ้างครับตอนนี้
น่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับคำถามในวันนี้เกี่ยวข้องกับแม่เหล็กโดยแม่เหล็กนั้นจะมีสองขั้วก็คือขั้วเหนือและขั้วใต้ซึ่งขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกันจะออกแรงผลักกันแต่ถ้าหันขั้วต่างชนิดมาเจอกันก็จะดูดกันนั่นเองครับและคุณสมบัติโดดเด่นอีกอย่างก็คือบริเวณรอบๆแม่เหล็กจะมีการส่งอำนาจบางอย่างที่สามารถดูดโลหะบางชนิดได้เช่นเหล็กนิกเกิลแมงกานีสซึ่งบริเวณโดยรอบของแม่เหล็กที่สามารถส่งอำนาจไปถึงนั้นก็จะเรียกว่าสนามแม่เหล็กครับ
ส่วนนี้คือ
ท่อท่ออลูมิเนียม
โหหนักเลยอ่ะลองดูสิครับมันคืออลูมิเนียมครับ
และสิ่งของอีกอย่างหนึ่งก็คือท่ออลูมิเนียมครับซึ่งเป็นธาตุชนิดหนึ่งมีเลขอะตอม สิบสาม เป็นโลหะมันวาวสามารถกลึงและหล่อขึ้นรูปได้ง่ายปัจจุบันมีการนำเอามาผสมกับธาตุชนิดอื่นๆเพื่อเพิ่มความทนทานและทนต่อการกัดกร่อนนิยมนำมาใช้ทำวัสดุหลายชนิดและที่สำคัญแม่เหล็กไม่สามารถดูดอลูมิเนียมได้ครับและในวันนี้อลูมิเนียมที่นำมาใช้นั้นก็มีลักษณะเป็นท่อกลวงมีความหนาสองนิ้วส่วนจะนำมาท้าทายอะไรนั้นถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ
ถามคำถามเดียวว่ามันดูดกันไหมแม่เหล็กกับอลูมิเนียม
ไม่ ไม่ดูด
ไม่
ไม่ดูดนะและคำถามคือถ้าเรานำเอาแม่เหล็กแท่งนี้ครับใส่ลงไปในท่ออลูมิเนียมที่เราเจาะรูไว้แบบนี้นะฮะจะเกิดอะไรขึ้น
เอาละครับคำถามในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นหากเรานำเอาแม่เหล็กใส่ลงไปในท่ออลูมิเนียมในลักษณะแนวตั้งอย่างนี้ครับซึ่งบอกได้เลยครับว่ามีความพิเศษแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปฟังตัวเลือกกันเลยครับ
ช้อยกอไก่ครับบอกแม่เหล็กนี้เข้าไปในอลูมิเนียมได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็จะถูกแรงผลักทำให้มันกระเด็นออกมาหรือขอไข่ครับแม่เหล็กเข้าไปในแท่งอลูมิเนียมครับพอเข้าไปปุ๊บสุดท้ายพอลงไปถึงปลายทางแล้วแม่เหล็กนี้พุ่งออกมาจากอลูมิเนียมด้วยความเร็วและแรงพึบเลยหรือคอควายครับแม่เหล็กแท่งนี้ตอนลงไปนะครับมันค่อยๆลงแบบเอื่อยๆไปเรื่อยๆจะเป็นแบบไหนอ้าวประจำที่ครับเชิญ
เอาล่ะสิครับจะเกิดอะไรขึ้นหากนำเอาแม่เหล็กใส่ลงไปในท่ออลูมิเนียมระหว่างข้อที่หนึ่งแม่เหล็กจะกระเด้งออกมาทันทีหรือข้อสองแม่เหล็กจะพุ่งออกไปด้านล่างอย่างแรงหรือว่าจะเป็นข้อสามแม่เหล็กจะค่อยๆไหลลงไปอย่างช้าๆก็ต้องมาวิเคราะห์กันเลยครับว่าแม่เหล็กซึ่งไม่สามารถดูดเจ้าอลูมิเนียมนี้ได้จะทำปฏิกิริยาอะไรกันครับ
ถ้าพร้อมแล้วตอบว่า ข้อหนึ่งและข้อสองครับมาดูที่โรงเรียนสภาสมุทรก่อนนะครับที่ตอบหนึ่งเพราะว่า
เพราะคิดว่าเมื่อแม่เหล็กลงไปนะคะอาจจะเกิดแรงผลักอะค่ะยังไงแม่เหล็กก็ต้องทำปฏิกิริยากับโลหะอยู่แล้วค่ะเพราะอลูมิเนียมก็คิดว่าเป็นโลหะกึ่งมันจะกึ่งกึ่งโลหะกับอโลหะค่ะ
มาที่ ครูเมืองครับคิดว่ามันจะออกด้านล่างด้วยความรุนแรงเพราะว่าอะไร
เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่า เหล็กกับอลูมิเนียมมันไม่ทำปฏิกิริยากันมันไม่ดูดกัน
ไม่ดูดกัน
ถ้าเราหย่อนลงมาก็น่าจะแม่เหล็กก็น่าจะร่วงหล่นลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลก
ครับ
น่าจะมีการผลักสักเล็กน้อยเพื่อเป็นแรงเสริม เพื่อจะเป็นแรงเสริมแรงดึงดูดของธรรมชาติ
อ่ะโอเคนะครับ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเรานำเอาแม่เหล็กทรงกระบอกนี้ครับใส่เข้าไปในท่ออลูมิเนียม จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะมาดูครับมาเลยฮะ ทีมงานครับเชิญครับ อุปกรณ์ป้องกันนะฮะ คนละชิ้นเลยครับแว่นตานะครับ
แหมก็ต้องใส่เครื่องป้องกันกันเล็กน้อยเลยครับเผื่อว่าจะเป็นข้อหนึ่งแม่เหล็กกระเด้งออกมานั่นเอง
ลงด้วยความเร็วปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าตอบขอไข่จะเร็วกว่านี้ แต่ตอนนี้ มาดูครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอามือมาลองไหมเอามือมาลองไหมกลัวมันกระเด้งออกมานะนะเอามือลองข้างล่างนะกลัวมันจะลงมาเร็วนะ ลองดูนะฮะเอามือมาประคองฮะมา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  เราเราลองข้างล่างดูนะฮะมันจะเร็วแค่ไหนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
แหมตอนนี้ก็จะได้รู้แล้วครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่และทีมใดจะคว้าคะแนนไปได้หรือจะไม่มีใครที่ได้คะแนนไปเลยมาดูกันดีกว่าครับ
เด้งไม่เด้ง
เด้งครับ
แรงไม่แรง
แรง
เอามาไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยค่อยลงมาครับโอ้โห
โอ้โห และสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือแม่เหล็กจะค่อยๆลงมานั่นเองครับพลาดคะแนนไปทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย
พี่บ๊อบหย่อนผิดหรือเปล่ามันถึงโดนอย่างนี้นะฮะทำไมมันไม่ออกมาเร็วๆนะฮะ ดูนะฮะ ครับ สุดท้ายมันโหน่งจริงๆด้วยนะฮะอ่ะลองดูลองดูลองดู มันเกิดอย่างนี้ขึ้นได้ยังไง
แหมนับว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่น่าประหลาดจริงๆเลยครับที่เจ้าแม่เหล็กนี้จะเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆในท่ออลูมิเนียมคล้ายๆกับเป็นภาพ slow motion เลยทีเดียวครับส่วนปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราลองมาฟังคำอธิบายจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเชษฐ์ ลิ้มกำเนิดบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวท อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันครับ
ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะรู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยใช้แม่เหล็กในการสร้างกระแสไฟฟ้า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างเขื่อนต่างๆเนี่ยเวลาเขาปล่อยน้ำลงมาเนี่ยน้ำก็จะไปดันให้มีการหมุนขึ้นมาเขาก็จะเอาขดลวดเนี่ยไปหมุนในบริเวณที่มีแม่เหล็กอยู่
อืม
ใช่ไหมครับก็แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลง สนามแม่เหล็กที่ผ่านขดลวดเนี่ยตัวขดลวดเองก็จะสร้างกระแสไฟฟ้า
อืม
ใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียนรู้จากอีกบทหนึ่งก็คือว่าเมื่อไรก็ตามที่มีกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีสนามแม่เหล็กวนอยู่รอบๆนี่กระแสไฟฟ้าตรงนี้ด้วยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็สามารถใช้อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้วิธีการคืออย่างนี้ครับเราลองคิดว่าไอ้แท่งอลูมิเนียมใหญ่ๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับขดลวดแหละเยอะไปหมดเลยเพราะตัวมันเป็นตัวนำใช่ไหมครับพอเราปล่อยสนามแม่เหล็กไปเนี่ยไอตัวหน้าหน้ารับของขดลวดเนี่ยก็จะคิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กละเพราะตอนแรกขั้วเหนืออยู่ไกลตอนหลังขั้วเหนืออยู่ใกล้มีการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กตัวมันเองก็จะสร้างกระแสไฟฟ้ามาใช่ไหมครับทิศของการสร้างกระแสไฟฟ้าก็เพื่อมาต้านทิศของการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กตัวมันก็ทำตัวเหมือนแม่เหล็กก้อนหนึ่งเพราะฉะนั้นระหว่างที่มันลงเนี่ยก็จะมี
อ๋อ
มีดูดขึ้นด้วย
ขั้วเหนือด้านล่างที่ผลัก
ดัน
สั่น
ขั้วใต้ด้านบนที่ดูดอ่ามันก็จะ
อ๋อ
อ๋อทำให้ลงช้า
ค่อยๆลงอย่างช้า
อ๋อ
ๆอย่างนี้นี่เองครับ